เสียงลมพัดตรึง เข้าครึงยอดตอง คิดถึงเนื้อทองสาวลั่นทมเจ้าจากลานเท ผมนั่งรถท่องพอทั่วกรุงเทพ ก็ดีทมเท เพราะว่ากรุงเทพลานเท นั่งเรือด่วนเที่ยวเดียวเดียวก็ ถึง เขียวเอ่ยขาวเอ่ย แล่นเลยทุกลำ ไม่มีโฉมงามสาวแก้มนวลพี่สุดคะนึง พ่อแม่ร้องไห้เขาไม่คืนทุ่งป้าลุงถามถึง เที่ยวถึง มาต้องเงินทุ่งสะเทือน จากวันเป็นเดือน จากเดือนเคลื่อนไปเป็นปี ลั่นทมไม่มาสักทีพวกพ้องน้องพี่ทุกคนสนเท รถเก๋งเพลงหวานตื่รามโบราณ สวรรค์ทั้งเพ สาธุเจ้าแม่ลานเฮ อย่าให้ลั่นทมอุ้มท้องคืนทุ่ง เสียงเรือโครมคลืน ทุกคืนที่ตรม คิดถึงลั่นทม ว้าย เสียงลมพัดตรึง คราวครึงยอดตอง คิดถึงเนื้อทองสาวลั่นทมเจ้าจากลานเท ผมนั่งรถท่องพอทั่วกรุงเทพ ก็ดีทมเท เพราะว่ากรุงเทพลานเท นั่งเรือด่วนเที่ยวเดียวเดียวก็ถึง เขียวเอ่ยขาวเอ่ย แล่นเลยทุกลำ ไม่มีโฉมงามสาวรันทมเจ้าจากลานเท ผมนั่งเรือท่องทั่วกรุงเทพ ก็ดีทมเท เพราะว่า นั่นเอา จากวันเป็นเดือน จากเดือนเคลื่อนไปเป็นปี ลั่นทมไม่มาสักทีเพราะพ้องน้องพี่ทุกคนสนเท รถเก๋งเพลงหวานเพลงรามโบราณ สวรรค์ทั้งเพ สาธุเจ้าแม่ลานเท อย่าให้ลั่นทมอุ้มท้องคืนทุ่ง อ้าย